รถขยะมาแล้วเด้อขยะมาแล้วเด้อ ขยะแซ่บแซ่บมาแล้วเด้อรถขยะมาแล้วเด้อ ขยะก็เอาออกมาเก็บอย่าให้มันเน่ามันเหม็น แม่นอีหลีรถขยะมาแล้วเด้อ <laughs> มาแม่นรถไถกับเขากับเขามาแล้วกับเขากับเขามาแล้วฮ่าฮ่าบันไดแม่นรถเก็บขยะขยะครับขยะขยะมาแล้วเด้อ ขยะแซ่บแซ่บมาแล้วเด้อแหมฉันบอกเรื่องจริงเอารถขยะมาแล้วเด้อ ขยะครับขยะรถเก็บขยะอบตศิลามาแล้วมีเศษขยะที่ไม่ใช้ประโยชน์ขนออกมาทิ้งอันไหนพอเก็บไว้ใช้ได้ก็คัดแยกไว้นะครับขยะพวกไหนที่ขายได้ก็
เฮ้ยเฮ้ยใครไปไหนไปไหนแม่ค้า แม่ค้าไปไหน วิ่งตีนเปิดอีกแล้วแต่วันนี้ใส่รองเท้าเว้ย <laughs> เป็นไงเขาว่าไงบ้าง
ให้ทุกวันเลย
เนี่ย
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox Khaosod ทุกช่องทาง ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามนะคะ